กระแส e-commerce กำลังมาแรงแล้วเราในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้ TikTok Facebook YouTube เราจะสร้างรายได้จากกระแส e-commerce ตอนนี้ได้อย่างไร ติดตามฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐรัตน์หมันดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตลาด Affiliate ร่วมกับ DNW Platform นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า หกสิบ รายการ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเป็นนายหน้าออนไลน์กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตำนานของเราเลยนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์โกเรจินดีนะครับ รวบรวมเอาสารสกัดทั่วทุกมุมโลก เข้ามาอัดแน่นอัด รวมอยู่ใน หนึ่ง เม็ดนะครับ ตกถึงท้องรับรองเห็นผลครับ ขายดีมากว่า สิบสี่ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมายนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เค โอ นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยดีท็อกเลือดครับ ใครที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย ก็สามารถใช้ เค โอ ได้นะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เรามีสามารถพยัคฆ์อรุณเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ดีบูเน่นะครับ ซึ่งดีบูเน่กล่องนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยบำรุงกระดูกและข้อนะครับ สามารถที่จะช่วยอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวได้นั่นเองนะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระแสมาต่อเนื่องอย่างยาวนาน นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ D Contact ครับ เป็นตัวที่ช่วยดูแลเรื่องสายตานะครับ ใครที่มีปัญหาแสบตาพร่ามัวนะครับ ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ D Contact ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเรานะครับ ต้องบอกว่าเราให้ค่านายหน้าหรือค่า Affiliate สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ และที่สำคัญเรายังมีทีมโค้ชนะครับที่จะคอยจับมือทำนะ คอยสอนท่านนะครับ แม้กระทั่งนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ในเรื่องของการคิดคอนเทนต์และก็การทำคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ เริ่มต้นได้เลยที่แพลตฟอร์ม TikTok ครับ เราจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับทำคลิปวิดีโอแล้วก็ปักตะกร้าสินค้าของเราทั้งหมด หกสิบ รายการเลยนะครับ โดยการเรียนของเราจะมีทั้งแบบออนไลน์และ onsite ใครที่สนใจโอกาสแบบนี้นะครับ อย่าลืมทักเข้ามาที่ inbox นะครับ ผมจะมีการสัมมนาทั้ง onsite ที่บริษัทนะมีนบุรีกรุงเทพนะครับ แล้วก็ออนไลน์ผ่านซูมสามารถเรียนพร้อมกันได้ทั่วประเทศนะครับ ด่วนรับจำนวนจำกัดเพียง ห้า ท่านต่อ หนึ่ง รอบเท่านั้น แล้วมาร่วมกันเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ภายใต้สังกัด DNW Platform ด้วยกันนะครับ